กราบสวัสดีด้วยผมและตอนนี้เราอยู่ในช่องของ VRVSCH Channel และเราอยู่ในเกม Cabal PC นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปเปิดของสวมใส่ตัวละครประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับผมจะพูดสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับที่ผมเห็นแน่ๆเลยครับสำหรับเดือนที่แล้วนะครับผมเลือกที่จะทำ X2 ชุดนะครับและ X2 มอเตอร์ไซค์เหตุผลเพราะว่า X2 ชุดและมอเตอร์ไซค์อย่างถูกอย่างกับขี้ เพราะกิจกรรม Pumpkin Halloween หน้าเว็บนั่นเองนะครับ X2 ออกมาลืมลำซัมเบ้เลยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะซื้อมันก่อนนะครับถามว่าผมได้มาอันละประมาณ750ได้นะแต่จริงๆอ่ะถ้าซื้อถูกจังหวะมันสามารถถูกกว่านี้ประมาณ700ผมว่าซื้อได้แต่ผมมาซื้อตอนที่มันอยู่ราคาประมาณ750เนี่ยครับผมได้ X2 มาทั้งหมด3ชิ้นเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนหัวนะครับผมส่วนเสื้อส่วนมือนะครับและมอไซค์ผมรู้สึกผมจะได้มาแค่600เองนะครับผมสำหรับของที่เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วผมเปลี่ยนมา4ชิ้นนะครับแล้วก็ปีกนะครับผมสิ่งที่เพิ่มมันมาครับตอนนี้ปีกผมเลเวล98แล้วนะครับจะครบ100นั่นเองนะครับจะประสบความสำเร็จแล้วนั่นเองแต่ช่วงนี้อย่างที่บอกไปผมไม่ค่อยได้เร่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ Apple ผมไม่ได้แลกไว้เลยนะครับถามว่าผมเก็บไว้ทำไมนั่นน่ะสิ เก็บไว้ทำไมเนี่ยผมก็ไม่ทราบสำหรับเดือนที่แล้วนะครับของผมค่อนข้างจะเพิ่มมาน้อยเหตุผลเพราะว่านะครับ ผมเอาสตุ้งสตังที่ผมได้มา ไปใส่กับกิจกรรม Pumpkin Boom นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปทาง YouTube เลยนะครับจะย้อนดูง่ายกว่านะครับทาง YouTube เลยนะครับเปิดกิจกรรม Pumpkin Boom ไปในประมาณ 30,000 ได้นะประมาณ 30,000 บาทได้นะครับไปดูย้อนหลังกันได้ว่าผมได้อะไรมาแล้วถามว่าทำไมก็เติมไปก็ได้ของมานี่ไงดูกิฟต์สิเหลือตั้งเยอะนะครับดองเค็มเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมบอกเลยนะครับสิ่งเดียวที่ดองได้คือมะยม กิฟเกิบนี่ผมบอกเลยราคาล่วงยับ ส่วนเลขแดงเลขฟ้านะครับสำหรับเดือนที่แล้วนะครับผมเลขแดงผมอยู่ที่ 34,971 นะครับผมส่วนเดือนนี้นะครับเลขแดงผมอยู่ที่ 35,089 นะครับถามว่าเลขแดงผมขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเลขแดงผมขึ้นมาทั้งหมด118นั่นเองนะครับ ทำไมมันขึ้นมาน้อยจังวะนั่นน่ะสิ ก็มึงไม่ทำอะไรเพิ่มเลขแดงเลยแต่มันขึ้นมาก็บุญแล้วน่าจะเพิ่มส่วนใหญ่แล้วก็คือเพิ่มมาจากปีกล้วนๆ8เลเวลนะครับส่วนเลขฟ้านะครับเดือนที่แล้วผมอยู่ที่ 35,845 นะครับเดือนนี้เลขฟ้าผมอยู่ที่ 39,813 นะครับผมเลขฟ้าผมขึ้นมาทั้งหมด 3,906 เปียดนั่นเองนะครับผม เลขฟ้าผมขึ้นมาเยอะมากนะครับเหตุผลเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปผมเพิ่ม Extreme 2 มาทั้งหมด 3 ชิ้น แล้วก็ผม เพิ่มปีกมาปีกจะเพิ่มส่วนใหญ่จะเป็นเลขแดง8เลเวลอ่ะน่าจะเป็นเลขแดงนี่ครับส่วน เลขฟ้าทั้งหมดน่าจะมาจาก Extreme 2 ทั้งหมด 4 ชิ้นก็คือหัวเสื้อมือมอไซค์นั่นเองนะครับของเดือนที่แล้วเพิ่มมาถามว่าโอเคไหมเล่นเรื่อยๆเราอย่าไปรีบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าของสวมใส่ผมใส่อะไรบ้างไปลุยกันเลยปะเรามาดูของสวมใส่เหมือนเดิมครับมีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้นะครับดาบผมสองข้างนะครับเอาใหม่สลับข้างกันดีกว่า ตอนนี้ครับดาบผมสองข้างยังเหมือนเดิมครับผมก็คือจะเป็นข้างหนึ่งเป็นคาแปนอะคิเดียมบวก18คิ แอมนะครับผมบูตตันแล้วนะครับ Extreme 3 DY 10นะครับผมอีกข้างหนึ่งจะเป็นเลท9นะครับ คิแอมครับ Extreme 3 DY 10ครับผมหัวครับผมเป็น Master Mithril นะครับผม เป็นเลททั้งหมด 16 นะครับ Extreme 2 DY 10ครับเสื้อครับผมเป็น M M Max นะครับ Extreme 2 DY 10 เป็น Mask 6นะครับมือครับผมเป็น Mask 6นะครับผม M M Max เหมือนกันนะครับเป็น Extreme 2 DY 10ครับรองเท้ายังเป็น Shadow อยู่นะจ๊ะ M 32นะครับ ผ้าคลุมครับจะเป็น Palladium Fighter ครับมอไซค์ยังเป็นคันเดิมครับผม RW บวก18นะครับ cri damage 16ครับ cri 20 max rate 2นั่นเองครับคอ18ครับขัดไฟ20ครับผม charm Amber บวก5ครับทาริส11ครับขนทอง13ครับขนดำ15นะครับ แหวน rate บวก3ครับแล้วก็แหวน Critical Ring บวก3ครับเทมปัสครับ แหวน Awake Thailand นะครับ หูครับกัดบวก9นะครับ Chaos 11 หูแวมบวก9ครับ Chaos 11 เหมือนกันนะครับส่วนกำไลนะครับจะเป็น M7 และคี2 M6 นะครับ Chaos 10 ทั้งคู่นะครับสร้อยครับจะเป็นคี4 M5 นะครับ Chaos 10 ครับผมบูทจะเป็นอันนี้เลยนะครับ Attack 33 ปฏิเสธเพเน30 แล้วก็ PVP All Skill 3 นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็น Effector 4 อันนี้ครับปั๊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 บนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงครับยังเป็นตัวเดิมครับผมช่อง 10 รูแรกจะเป็นหนักไปที่ Max Rate 2ครับ cri damage 1นะครับแล้วก็ Attack 1 รูนั่นเองนะครับส่วน 11-20 ครับจะเป็นเจาะ 2 ช่องนะครับเป็น cri damage 1 อันครับแล้วก็ mana 2 ช่องนะครับส่วนช่องที่ 11-30 นะครับจะเป็นเจาะ 2 ช่องนะครับแล้วก็จะเป็นปฏิเสธ damage reduction นะครับ1ช่อง แล้วก็จะเป็น ignore resist critical damage 8% นะครับ ต่อไปครับ costume ครับผมชุดผมเป็นเจาะ 50 นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับผมเป็น cri damage 5นะครับส่วน option จะเป็น cri damage 6 เจาะ 10 นะครับ ส่วนปีกครับจะเป็น cri damage 11 ครับในรูจะเป็น M4 cri 3%นะครับก็จะมีอันนี้นั่นเองนะครับผมจะมี rank 6 อันนี้นะครับ ส่วน merit ครับผมเอาหน้าจอเกาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหน้านี้เอาออกมาครบหมดแล้วนะครับแต้มประมาณ 40,000 กว่านะครับไปดูกันได้ย้อนหลังในคลิปช่อง YouTube เหมือนกันผมทำหน้าหมดแล้วนะครับว่าหน้าเจาะเกาะเนี่ยทั้งหมดที่จะออกมานะครับใช้แต้มประมาณเท่าไหร่ผมทำไว้แล้วเหมือนกันนะครับไปดูในช่อง YouTube ได้เลยนะครับผมส่วนต่อไปนะครับจะเป็น อันนี้นะครับจะเป็น rune นะครับผมตามนี้เลยดูตามนี้ได้เลยนะครับเป็น rune basic ทั่วไปครับไม่ได้พิษวิเศษวิโสอะไรครับ rune แพงๆยังไม่มีอย่างเช่น crit damage 2หรือว่าเจาะเกราะยังไม่มีนะครับแต่กะว่าจะทำในเร็วๆนี้อยู่นะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นสมุดนะครับสมุดผมเปิดดูอันนี้ครับคือหน้า dungeon นะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นหน้า world ครับประมาณนี้ก็ special ครับผมใครอยากดูตรงไหนหยุดได้เลยนะครับผมสำหรับนะครับต่อไปถามว่าถ้าผมมีงบผมจะทำอะไรบ้างเหมือนเดิมครับเดือนที่แล้วผมยังไม่มีงบแต่ผมก็ตอนนี้ผมอยากจะเพิ่มเลขแดงแล้วถามว่าเลขฟ้ายืนเฟรมเนสไหวไหมความฝันผมมันยังยืนไม่ค่อยไหวแหละครับแต่ผมว่าจะเอาเลขแดงสู้ผมเอาเวลาจบดีกว่าเพราะเหตุผลเพราะว่าเราสามารถใช้เวเลดิกสู้กับมันได้นะครับ Protection of Veledic ช่วยอยู่ได้นั่นเองนะผมใช้รอบประมาณรอบละขวดคือพูดง่ายๆว่าผมไม่ซีเรียสแต่สำหรับใครที่ซีเรียสทำให้ยืนไหวก็ได้ครับแต่ผมไม่ซีเรียสผมเน้นเวลามากกว่านะครับผมก็เลยเลือกที่จะเพิ่มเลขแดงเพื่ออัดให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสิ่ง ถ้าสมมติว่าผมจะเพิ่ม3สิ่งถามว่าผมเพิ่มอะไรบ้าง1คือ rune เจาะเกราะครับผม rune เจาะเกราะเลยนะครับอันที่2ครับคือ rune crit damage ขั้น2นั่นเองนะครับส่วนอันที่3นะครับผมจะเป็นสมุดครับผมอยากทำสมุด3หน้านี้ นะครับผมก็คือหน้านี้นะครับ amp ผมจะได้มา2นะครับผมอันนี้หน้า crit damage ผมจะได้มา4นะครับแล้วก็หน้านี้ครับผมจะได้เจาะเกราะมา20เนี่ยคือ3สิ่งที่ผมอยากจะทำจนบางครั้งผมคิดว่าผมอยากจะเอาคอ18เนี่ยไปขายด้วยซ้ำนะครับถ้าผมทำ3ชิ้นนี้เสร็จผมจะได้ประมาณ cri 4นะครับ amp 2%นะครับแล้วก็ได้เจาะเกราะมาประมาณ60ถามว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่งบผมว่าผมน่าจะใช้ประมาณ 8,000M นะครับเป้าหมายต่อไปที่ผมได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขแดงเลขฟ้าผมจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม